นี่นะคะแนวทางการเล่นซานิสใน rank คอมคอน10 20 ดาวบวกบวก เฮ้ย เฮ้ย แก๊งฝนยังสวยมาดี มาดี เอา ทีเดียว
อันนี้แบกแล้วว่าตอนนี้หลายโยนแล้วว่ะ
อ๋อทีมหนูเลือนแล้วเหรอ
ดาซี่เรือนละดาซี่เรือนละ
ถึงขนาดต้องให้ซานิสเอาแบกแล้วเหรอวะ
โจกแปดละโจกตาย เฮ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ Affarain เองค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีภารกิจจะมาทำนั่นก็คือ เล่นตัวตาม request
ดู
และตัวนั้นก็คือ
เอ้ยเอาจริงนะเว้ยซานิส offlane
ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆฟังไม่ผิดอย่างแน่นอน
ทุกคน แบกกูด้วยยังเนี้ย
ซานิสอาจจะเห็นนะคะว่า 7 ดาวเองไม่ตึงหรอก แต่ว่าคนในทีมฝนนะคะ มีคนดาวเยอะค่ะ 20-30 ดาวเลยค่ะ ยิ่งกด 5 ด้วย แล้วก็ยิ่งเอาน้องซานิสมา off ด้วยนี่บอกเลยนะคะว่าตึงจัดมาตอนนี้นะคะ เราเจอน้องบีเจนค่ะ ที่อยู่ร่วมเล่นกับเราด้วย เริ่มมาก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แล้วก็ดูของนะคะว่าเราควรจะออกเป็นอะไรดี ถ้าเห็นว่าป่าเริ่มบูเราก็มาเดินเซตตรงพุ่มนี้นะคะช่วยเขาตีค่ะ
อันนี้แน่นอนนะคะว่าต้อง
เพื่อที่ฟาร์มเนี่ยจะได้เลเวลที่เร็วขึ้น
อัพหนึ่ง
แต่ว่าเราจะไม่อยู่นานนะคะ เราตีสักแบบว่าให้บูเขาเนี่ยเหลือครึ่งหลอด แล้วก็เดินออกค่ะ จะได้ไม่ดูดเวลกัน
เอารูนอะไรมาหนูลืมดูรูน
แล้วเราก็กลับไปประจำเลนของเราค่ะ หน้าที่ของ offlane นะคะไม่มีอะไรมากแค่เคลียร์
โอ้เขาสองคน
creep ทำเลนให้ได้ ถ้าสมมติว่าเห็นช็อตไหนที่เราสามารถที่จะ
15,000 คืออะไรสลัด
trade ได้นะคะ เราก็
โอ้ได้ไหม
trade ไปเลยเพื่อความได้เปรียบนะคะ เขาจะไปตีมังกรเล็กแล้วก็ลองเดินโซนๆ
อ่ะสองที่สลัด
น้องแล้วจะมาเข้าข้างหลังเห็นว่ามีคนเดินมาเราก็เดินเข้าไปเลยนะคะ
ค่ะ
โซนเขาไปเลยค่ะได้ค่ะงัดว่าวไปหนึ่งที
หนูวิ่งเร็ว
ที่เห็นน้องไถเข้าไปเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าบีแจนเขา flick ค่ะ ถ้าไม่ flick นี่ก็คือไถกลับมาแบบสวยๆเลย
3 นาที 3 วิจ้า
เวลาเมื่อกี้ก็คือการนับ flick ของน้องบีแจนนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่าป่ามา gank หรือว่าเราจะ trade เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ว่าเราสามารถเอาเขาได้
มัน
100% ค่ะ อยากลองจะ trade ดูค่ะ แต่ว่าลืมไปว่าเขาเป็นตัวต้นเกมแล้วเราก็แบบว่าบางมาก เลยแงบกลับไปเอาเลือดที่บ้านของตัวเองก่อนค่ะ และอย่างว่านะคะว่าเป็น offlane ข้างล่างนี่เขา gank fight กันอย่างเมามัน แต่ว่าเราก็คือ
อุ้ย
เกือบตุยค่ะ
โอ้ทำไมพี่แจม
แล้วฝนให้ทายค่ะว่าเขาจะขึ้นรถมาเอาฝนไหม
ทุกคนมันมาแล้ว
An enemy has been
ทุกคนเราจะวิ่งกลับบ้านมาดิ มาดิ ไม่เป็นไรค่ะตอนแรกผ่านไปเราก็ได้ตัวอื่นกลับมาเหมือนเดิม
ถือว่าเป็นการมองโลกในแง่ดี
และแล้ว
ก็ถึงเวลาที่น้องลาสจะมาแก้ตัวเราก็ทำหน้าที่เป็นตัวล่อนะคะเราเขาใช้
100 บาท 200 บาท
skill แล้วก็น้องลาก็จะได้ปุ๊บปับปุ๊บปับรับโชคแน่นอน
เอามาน้อง ได้
100% เพราะว่าเขายังไม่มี
เอามาน้องแก๊งฝนยังสวยขอบคุณค่ะ
flick ค่ะ
ฝนจะไม่ทำให้น้องแร้ผิดหวัง
ชมน้องแล้วก็ขอบคุณน้องไปหนึ่งทีนะคะ กลับบ้านเติมเลือดกลับมาเคลียร์
พูดแต่น้องตีเร็วมากอะ
creep อีกหนึ่งหน้าที่ของ offlane นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเคลียร์ creep ข้างบนเสร็จแล้วแล้วถ้า mage เขาลงไป gank ข้างล่างเนี่ย
เราวิ่งต่อกันเพื่อน
เราก็ต้องลงมาช่วยเคลียร์กลางให้นะคะ
มันจะได้ไม่ห่วง
แถมเรานะคะก็ยังสามารถลงไป gank ทีมเราก่อน off เขาได้ด้วย เนื่องจากว่าบีเจเนี่ยเขาสามารถขึ้นรถมาได้เขาก็เลยมาเร็วกว่าเรานะคะแต่เราก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
ต้น
เราก็แง้นลงมาเหมือนกันจากตรงนี้ก็คือเป็น fight ที่ยาวนานเกิดขึ้นค่ะ
ขอด้วยขอด้วยนี่แน่ เอา ทีเดียว ฮึก เร็ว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 ช่วยช่วย วู้ วู้บายบาย
แนวป้องกันศัตรู
เฮ้ยสวยนะไฟนี้สวยนะเอาอุ้ยสวยสวยทียังสวย คือบอกเลยค่ะว่าผลักจนไม่ได้เดิน เฮ้ยทีมตรงนี้มาคอมโบคอมจ่อยนี่หว่า ดีแล้วทุกคนทำดีแล้วเดี๋ยวฝนรอร้านอย่างเดียว เดี๋ยวเก็บงานให้
ตรงนี้คือวีแจนเขารถไม่โดนฝนนะคะ ฝนก็เลยรีบแง้นขึ้นมาให้ดาซี่ช่วยหน่อย แล้วก็แจ้งเขาไปว่าไม่มี ulti แล้วจ้า
คือมันลดไปแล้ว โอ้ไปไกลจังอ่ะ ป่ะ
ถึงจะไกลแค่ไหน แต่ก็ใกล้สำหรับคนที่อยากจะลาด
จับอีกนิดจับอีกนิด ไม่มีล้าง
เมื่อเราได้ป้อมบนแล้วนะคะ เราก็มาตรงกลางค่ะ เพื่อที่จะได้รอสลับกับคนข้างล่าง แต่ถ้าข้างล่างเขาเคลียร์ creep เสร็จแล้ว เราก็โซนตรงกลางเพื่อเอาป้อมกลางได้เลยค่ะ
สวย ปั้น
เนื่องจากว่าเรามากลางกันเยอะกว่าเขานะคะ เราก็เลยได้เปรียบทางจำนวนค่ะ ได้ทั้งป้อมแล้วก็ได้ทั้ง kill ด้วย บอกเลยว่าคุ้มอย่างจัด
ไหนนะนี่
ช็อตนี้นะคะ
นะ
เรากับน้องลาเนี่ยคือมีความตั้งใจเดียวกันคือจะขึ้นไปปีดบนค่ะ
เงี้ย
เราน่ะจะเคลียร์ creep ก่อน
เงี้ย
แล้วน้องลาก็คือจะรอดักใช่ไหมคะ เป็นแผนการที่อาจจะได้
สวย
100%
นี่แน่
แต่
เฮ้ย
อะไรอะไรก็คงไม่ได้ดั่งใจเราไปหมดซะทุกอย่าง
เฮ้ย เฮ้ย
แผนการที่คิดไว้สวยหรูกับน้องรัฐก็คือ โดนพับเก็บ เฮ้ พับกบ เฮ้พับเก็บก็ถูกแล้ว หลังวะ โดนเก็บ 2 ไปเลยนะคะเพราะว่าฝั่งโน้นเนี่ยเขาก็มีความรักเพื่อน
มันก็โยนมาเยอะเหมือนกันนี่หว่า
แล้วก็จะขึ้นมาบิดมารอรับน้องบีแจนเหมือนกัน
ปิด 2-5 ไม่เดิน
ทำหน้าที่เคลียร์เลนข้างเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ตายแล้ว
แล้วก็คอยดูใน minimap ว่าเขาอยู่กันข้างบนกี่คน blue เกิดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าฝั่งโน้นมีก็คือเราก็สามารถเวทได้เลยค่ะ ก่อนมาเวท
ตอนนี้ต้องดูดีไหมอ่ะ
blue ก็คือเราเคลียร์ล่างมาแล้วนะคะช็อตนี้เนี่ยเราสามารถมาดักตรงพุ่มนี้ได้นะคะเผื่อมีคนหลงมาเคลียร์ล่างแต่น่าเสียดายค่ะเราออกเร็วไปหน่อยนิดนึง
เอาแล้ว
ช็อตนี้นี่ฝนตั้งใจว่าอยากจะได้น้องโจ๊กเกอร์นะคะ แต่ว่าเอาไม่ได้น้องมีดาบกันเวทด้วย แล้วเราก็ damage ไม่พอค่ะ
ก็เลยได้โยนเพิ่มไปอีกหนึ่งอัตราเลยค่ะ
คราวนี้เนี่ยเราเคลียร์ล่างไว้แล้วนะคะ แล้วก็มารอดักตรงกลางค่ะ เผื่อที่ว่ารอดูสถานการณ์นะคะ ว่าจะได้ขึ้นไปข้างบนหรือว่าจะได้ลงมาปิดข้างล่าง สรุปแล้วก็คือได้ลงมาปิดน้องบิจานนะคะ ใส่ไปทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ไล่หัวจนเขาตุย เก็บมาได้1 kill อย่างสวยงาม แล้วเราก็ย้อนกลับมาช่วยเพื่อนนะคะ เข้า fight ต่อล่าเนี่ยเขาจะแค่ creep ตรงกลางนะคะเพื่อไม่ให้เรามี
หนูไล่นี่ให้ทีละ
creep ไปจบกลางเขาได้ค่ะ
ไปนู่นละ
เราก็เลยทำหน้าที่ในการไล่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 เขาขึ้นมานะคะ จากสกอร์แล้วเนี่ยก็คือเหลือแค่ 2 คนนะคะลัมเบอร์แล้วก็คีล่าของเราตอนนี้ก็คือถ้าไม่ฆ่าคนก็คือต้องตีป้อมให้แตกค่ะ อย่างดีที่ดาซี่เราเนี่ยจับคีล่าแล้วก็ตายไปก่อนได้ตัวแรกนะคะ แต่ลัมเบอร์นี่โอ้โหซีซีเยอะมากเลยนะคะ เขาพยายามที่จะกัน creep ค่ะแต่ก็กันไม่ได้นะ เพราะว่า damage น้อย กลายเป็นว่าเราสามารถชนะด้วยซานิส offlane ได้ค่ะ
เปลี่ยนไปปะวะ
เป็นการเล่น rank ที่ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะแพ้หรือว่าชนะ ทางนี้ก็ต้องขอบคุณน้องพอใจนะคะ ที่มา donate request ตัวให้เล่นซานิส offlane บอกเลยว่าเป็นสีสันใน stream มาก ๆ เลย donate เป็นจำนวนที่เยอะมาก ๆ เลยผมไม่รู้จะขอบคุณยังไง แต่แบบว่าขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ คือมีตัวก็ให้ตัวไปแล้ว แล้วใจอ่ะก็ให้ไปหมดแล้วด้วย สำหรับใครนะคะที่อยากจะ request ให้ฝนเนี่ยเล่นตัวอะไรก็สามารถ donate ได้ทางลิงก์ TipMe นะคะ เดี๋ยวฝนจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะคะ สุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของฝน ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
ฝากกด
เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊ม